ทำเอาชาวเน็ตถกกันสนั่นเมื่อยุนอาเกิร์ลเจเนเรชั่นปรากฏตัวในปารีสแฟชั่นวีคในฐานะ ambassador ของแบรนด์วาเลนติโนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมายุนอาเฉิดฉายในชุดกระโปรงระบายเสื้อแจ็คเก็ตปักเลื่อมและถุงน่องลูกไม้สุดอลังการออร่าความสวยและสง่าของไอดอลสาวเปล่งประกายเจิดจ้าภาพถ่ายจากเกทีก็ยืนยันความปังของลุคนี้ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามเมื่อภาพและวิดีโอของยุนอาถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตกลับมีความเห็นที่แตกต่างกันบางส่วนชื่นชมในความสวยของยุนอาขณะที่บางส่วนมองว่าชุดนี้ไม่สวยเท่าที่ควรและยุนอาสวยจนกู้ชุดได้ ตัวอย่างความเห็นชาวเน็ต ชุดอะไรเนี่ยแต่ยุนอาสวยมาก ชุดแอบผิดหวังนิดหน่อยนะแต่ผมกับหน้าสวย ดี โอ เอล ชุดมันอะไรกัน ยุนอาเป็น ambassador วาเลนติโนเหรอเนี่ยเธอเอาอยู่มากสวยสุดๆทำไมมันดูเฉยๆว้าวเธอเหมือนนางฟ้าเลย ยุนอาสวยเสมอ แต่ลุคนี้ดูเหมือนชาวเน็ตจะชอบไม่ชอบกันนะ สรุปแล้วลุคนี้ของยุนอาเรียกได้ว่าเป็นการพิสูจน์ความสวยและออร่าของเธอได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าชาวเน็ตจะมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับชุด แต่ความงามของยุนอานั้นไม่มีใครปฏิเสธได้จริงๆ